กราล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 าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motion Toy อ้าวก็เป็นคลิปการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้กล่องอาจจะดูแปลกตรงแปลกตาไปสักนิดนึงนะฮะโอเคแล้วของที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือชิ้นนี้เลยนะครับแหม <laughs> ก็อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ เอส เอฟ Figuarts นะครับผมแต่ว่าจะเป็น DX นะครับผมเป็น DX หุ่นขบวนการห้าสีนะครับหรือขบวนการเซนไตนั่นเองนะฮะแล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็น dx ZyuoKing นั่นเองนะครับจากขบวนการโดสึเซนไต zyuohger นั่นเองนะครับผมขบวนการเจ้าสรรพสัตว์ zyuohger นะครับถามว่าทำไมถึงกลับมารีวิวหุ่นซูเปอร์เซนไตอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เพราะว่าชิ้นนี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปจับฉลากปีใหม่นะครับผมเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับทุกคนจะรู้ว่า DX ชิ้นนี้นะครับผมผมได้มาเพราะว่าเป็นของขวัญจับฉลากได้นะครับผมจากพี่โตมอนนะครับผมจากช่อง Toysmon นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโชคดีนะครับได้ชิ้นนี้มาแล้วก็ถือโอกาสนำมารีวิวให้ทุกคนดูกันเลยนะครับผมโอเคซึ่งต้องบอกเลยว่าลาย DX หุ่นเซนไตเนี่ยเป็นลายที่ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะครับผมแต่ว่าพี่โตมอนอุตส่าห์ให้มาเป็นของขวัญแล้วนะครับเราก็ถือโอกาสนำมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับผมนี่จะเป็นด้านหน้านะครับอ่า นี่ด้านข้างนะครับผมชิ้นเซตนี้เนี่ยก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไรล่ะเป็นตัวหุ่นประกอบมาให้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมจะประกอบเป็นหุ่นยนต์หนึ่งตัวนะฮะนี่นะครับผมอ่านี่ด้านหลังนะครับผมก็จะมีโปรโมทนะครับหรือวิธีการเล่นต่างๆนะฮะ โอเคอีกด้านหนึ่ง อ่า อ่าอันนี้จะเป็นด้านบนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับผมนี่นะครับผมเป็นหน้าตาของขบวนการเจ้าสรรพสัตว์ zyuohger นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับ ชึบ แหมได้ของฟรีไม่รีวิวได้อย่างไรนะฮะ โอเค อ่าก็จะเป็นสไตล์ DX นะครับผมไม่ว่าจะเป็น DX Rider หรือ DX Sentai นะครับพอแกะกล่องออกมาก็จะเป็นกล่องลังกระดาษลังไข่ด้านในแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปิดฝาแบบนี้ นี่นะครับผมนี่แกะออกมาแล้วนะฮะก็จะ ได้ของมาตามนี้เลยนะฮะจริงๆเนี่ยในกล่องตอนที่ผมแกะครั้งแรกเนี่ยมันมีพวกเศษกระดาษแบบนี้บุไว้เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อกันกระแทกนะแต่ว่าอันนี้ก็คือผมแกะไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ อ่าพวกเศษกระดาษเศษกระดาษก็ดึงออกไปทิ้งไปซะไม่เป็นไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะฮะโอเคนะครับผมนี่นะครับผมพอแกะออกมาแล้วนะครับผมและนี่ก็คือสิ่งของทั้งหมดที่ได้มาในเซตนี้นะครับก็จะมีจูโอครับนะครับผมแหมเป็นคนพูดสุภาพนะจูโอครับ เล่นมุกโดยไม่อายเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ได้จูโอคัพมาทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมก็จะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะครับแล้วก็นี่เป็นทุ่นไม่ได้ทุ่น <laughs> เป็นดุนโอ้ดุน <laughs> ดูไม่ดีเลยเอาว่าเป็นเป็นแกนกลางของหุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่นำมาซึ่งลูกเล่นของหุ่นตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไว้ก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูจูโอคัพลูกที่หนึ่งกันเลยนะครับผมนี่ก็คือจูโอคัพหมายเลขหนึ่งนะครับผมนี่อ่าลักษณะก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายๆรูบิกนะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายๆรูบิกนะครับผมแล้วก็จะมีหมายเลขหนึ่งตรงนี้อ่า อีกด้านหนึ่งพลิกมาอ่าตรงนี้ก็จะเป็น detail นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีรูตรงกลางนะครับผมโดนัทยังมีรูทุย <laughs> มี มีอารมณ์มาร้องเพลงอีกอ่าก็จะเป็นรูตรงกลางเพื่อที่จะเอาไว้เสียบกับตัวแกนกลางเมื่อกี้นี้เพื่อที่จะแสดงลูกเล่นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จูโอครับทั้งสามชิ้นนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นนะครับผมในการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้นะครับผมแปลงร่างได้ทุกชิ้นเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นจูโอครับหมายเลขสองนะครับจะมีลักษณะสีน้ำเงินนะฮะ detail ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่หันมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น detail ของหุ่นนะฮะ อ่าแต่ก็แน่นอนมีรูตรงกลางเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จูโอครับชิ้นที่สามหมายเลขสามนั่นเองนะครับจะมีหมายเลขสามตรงนี้นะครับแล้วก็รูน็อตอีกหกรูนะครับผม <laughs> จริงๆในหนังมันไม่มีรูน็อตนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเออมันเป็น DX มันเป็นของเล่นก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็ทั้งสามชิ้นนี้จะแปลงเป็นสัตว์ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จูโอครับหมายเลขหนึ่งนะครับผมก็จะสามารถแปลงร่างเป็นจูโออีเกิลได้นั่นเองนะครับผมเป็นนกอินทรีนะฮะตรงนี้ก็จะมีจุดข้อต่อนะครับวิธีการแปลงร่างของจูโอครับหมายเลขหนึ่งนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมเราสามารถที่จะดันตรงนี้นะครับผมขึ้นมานี่แบบนี้ นี่มันจะเป็นหัวนกอินทรีนะครับผมแล้วก็ดันขึ้นไปอีกนิดนึง ชึบอ่านี่นะครับผมอ่าพอดันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็ต่อเข้ากับข้อต่อให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็กางปีกของน้องออกมาแบบนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าก็จะเป็นดูเป็นนกอินทรีแบบเหลี่ยมๆแล้วนะฮะนี่นะครับผมมันดูขัดกับสิ่งมีชีวิตจริงๆเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาจำกัดได้แค่รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำออกมาได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมมัน feel แบบเหมือนเราพับกระดาษอะเออพับกระดาษแบบรูปทรงมันจะเพี้ยนๆจากชีวิตจริงนิดนึงแต่ก็ดูออกว่าเป็นสัตว์ตัวไหนนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ detail ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคต่อไปจูโอครับหมายเลขสองนะครับก็จะสามารถที่จะแปลงร่างเป็นจูโอชาร์กนั่นได้นั่นเองนะครับผมจริงๆเขาเรียกว่าคับชาร์กหรือจูโอชาร์กนะถ้าจูโอชาร์กมันชื่อนักรบสินะเออไม่เป็นไรนะครับก็สามารถแปลงร่างเป็นปลาฉลามได้นั่นเองนะครับผมวิธีการแปลงร่างก็คือทุกคนจะสังเกตเห็นรูด้านนี้นะครับผมด้านที่มีจอยสองด้านนี้นะ แล้วก็เอานิ้วดันเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานี่นะครับผมเราจะได้ครีบปลาฉลามขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาให้สุด อ่าได้มาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นหางปลาฉลามนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ พับหัวปลาฉลามขึ้นมา ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ทั้งสองด้านเลย พอพับขึ้นมาแล้วก็นำมาประกบด้านหน้าแบบนี้ น่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ก็คือ อ่า Cub Shark นะครับผมหรือปลาฉลามนั่นเองนะครับ อ่าเป็นฉลามที่ดูขัดขัด <laughs> มันก็ดูขัดทุกตัวนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมทำออกมาได้ดีเลยนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับผมจูโอคัพหมายเลขสามนะครับ หรือว่า Cub Lion นั่นเองนะครับผมอ่าวิธีการแปลงร่างเป็นสิงโตนะครับผมก็ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับ จะมีบานพับ <laughs> จะมีบานพับอยู่นะครับก็พับขึ้นมาได้เลยนะครับ ฮึบเอ้ยเออโอเคปึ๊บอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงหมายเลขสามที่ดันขึ้นมาฟ้าบนี่ก็จะเป็นหน้าสิงโตแบบนี้นะครับ นี่สิงโตนะฮะคอนเซปต์ก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับผมเป็นสัตว์ในทรงลูกบาศก์นะฮะ แม่นึกถึงตอนเรียนเลขาคณิตตอนเด็กๆเลยนะฮะโอเคนะครับผมโอเคและนี่คือจูโอครับทั้งสามชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ลูกเล่นไฮไลท์ของเรานะครับ ซึ่งก็คือการประกอบร่างนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ลูกเล่นการประกอบร่างนะครับจูโอคัพทั้งสามชิ้นนะครับ ให้กลายเป็น ZyuohKing กันเลยนะครับผมโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องทำให้สัตว์ทุกตัวที่เราได้มาเนี่ยกลับไปอยู่ในรูปทรงรูปบากเหมือนเดิมนะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะโอเค ตัวนี้ Cub Eagle นะครับพับหัวลงไปแบบนี้ พับปีกอ่า แล้วก็พับแขน แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับอ่าด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะ ฟึบอ่าโอเคกลับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแล้วนะฮะโอเคชิ้นนี้นะครับ Cub Shark นะครับผมเราก็ทำการดันหางของน้องหลามนะครับ เข้าไปแบบนี้ ชึบอ่าทีนี้หัวก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็พับเก็บเหมือนเดิม นี่นะครับผมเป็นจูโอคัพหมายเลขสองนะฮะชิ้นต่อไปนะครับ Cub Lion นะครับเราก็พับเหมือนเดิมได้เลยนะฮะ นี่พับแบบนี้ อ่าโอเคนะครับผมได้แล้วนะครับจูโอคัพหมายเลขสามนะฮะโอเคขั้นต่อไปนะครับเราก็นำคัพทั้งสามชิ้นนะครับมาต่อรวมกันแบบนี้ หนึ่งคัพหมายเลขสองต่อเข้าไปเลย ชึบอันนี้เป็นจูโอคัพหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปเหมือนเดิม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็จะได้ก้อนสี่เหลี่ยมสามก้อนซ้อนกันขึ้นไปนะครับโดยเรียงหมายเลขตามนี้นะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามแบบนี้นะครับผมโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็หมุนนะครับผมอ่าหมุนมาอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ทุกคนก็จะเห็น detail ของตัวหุ่นแล้วนะฮะ อ่ะต่อไปเราก็จะนำชิ้นส่วนแกนกลางตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในรูตรงกลางได้เลยนะครับแล้วทุกคนจะพบกับความมหัศจรรย์นะครับ โอเคพร้อม อ่ะสามสองหนึ่ง ชึบ นี่เป็นไงล่ะนะครับโอเคนะครับทุกคนอาจจะดูไม่ชัดนะครับเราดึงออกก่อนมาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมต่อไปเราก็จะนำแกนกลางใส่ลงไปในนี้นะครับ ชึบ ปั๊บนี่นะครับผมเด้งดึงเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคนะครับ พอเราเสียบดุ้น <laughs> พอเราเสียบแกนตรงกลางไปนะครับผมชิ้นส่วนที่เป็นแขนเนี่ยมันก็จะเด้งออกมานะครับผมนี่นะครับ ก็จะสามารถที่จะขยับได้นะฮะแล้วก็จากนั้นนะครับยังไม่จบนะ เราก็ทำการดึงหัวนกอินทรีขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าอ้าวแล้วก็ทำไมมันดูโล้นๆแบบนี้หน้าไปไหนนะครับ นี่หน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ตรงด้านบนตรงด้านบนของแกนกลางมันสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็หมุนเลย ชืบ นี่นะครับผมอ่าเราได้ชิ้นส่วนใบหน้าออกมาแล้วนะครับผม อ่าและความแพรวพราวมันยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นจุกตรงนี้นะตรงหัวเขานะ เราสามารถที่จะ ดึงออกมาได้นะครับ นี่มันก็จะออกมาเป็นดาบนะครับผมอ่าแล้วเราก็สามารถนำไปให้ ZyuoKing ถือได้เลยนะครับ นี่ดันแขนขึ้นมาแบบนี้ อ่าก็จะเป็น โพสถือดาบแบบเท่ๆเลยนะครับผมแหม่โหดูดีมากเลยนะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าแม่ลูกเล่นนี่แพรวพราวมากๆเลยนะครับผมแม้มันจะไม่มี mechanic หรือไม่มีมอเตอร์เลยก็ตามนะ <laughs> โอเคก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนี่ทุกคนจะเห็นด้านหน้านะครับผมนี่นะครับ ZyuoKing นะฮะดีมากเลย detail ดีมากนะครับผมสวยงามนะฮะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ทุกคนด้วยความที่ว่ามันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสี่ก้อนรวมกันนะฮะมันก็เลยทำให้ตรงนี้นะครับผม detail ตรงนี้มันแหว่งไปนะครับผมซึ่งมันไม่เหมือนกับชุดที่แสดงจริงในหนังอย่างแรงเลยนะฮะเพราะว่าเนี่ยด้วยความที่ว่าเนี่ยด้านนี้มันเป็นแค่แบบ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นขาหุ่นนะฮะถ้าเป็นชุดสูท actor เลยมันก็ตรงนี้ก็จะว่างๆนะครับเขาก็จะขยับได้สะดวกนะฮะ แม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเป็นข้อเสียข้อหนึ่งเลยนะฮะมองด้านหน้าเนี่ยโอ้โหอย่างกับนางฟ้าแต่พอหันข้างมาทีอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมก็ ก็ตามตามนั้นนะครับผมมันก็เป็นของเล่นเนอะก็เป็น DX นะครับผมความเสมือนจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากับพวก เอส เอส เอฟ หรือว่าพวก เอส เอ็ม พี หรือพวกแบบ โชโกคินนะฮะโอเคนะครับผมและนี่ก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับของ dx ZyuoKing นะครับผมอ่าก็เป็นของขวัญนะครับผมที่ผมจับฉลากได้นะครับเป็นของพี่โตมอนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่โตมอนจากเพจ Toysmon เอาไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับแต่ถามว่าถ้าได้มาแบบนี้แล้วจะมีรูปทรงอื่นๆหรือว่าจะมีอ่า จูโอครับหมายเลขอื่นๆมารีวิวกันไหมอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคและนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมดนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบสไตล์การรีวิวแบบนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเรานะฮะโอเคนะครับและก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากช่อง Motion Toy เอาไว้ด้วยนะครับก็ไปกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจเป็นกำลังใจกันได้นะครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะฮะเราก็จะเดินทางกันสู่เส้นทางใหม่นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ